ก็มีเสียงคำรามดังเหมือนสัตว์จากหนึ่งในนั้นดังขึ้นมาจนตัวหัวหน้าของพวกมันเป็นชายหัวโล้นร่างใหญ่ที่ดูโหดเหี้ยมลุกขึ้นมามองไปยังพวกบิกเขาคำรามเหมือนสัตว์ป่าปลุกให้คนที่เหลือเนี่ยตื่นขึ้นเพื่อเริ่มการไล่ล่าสังหารบิกที่เห็นท่าไม่ดีบอกให้แซมหนีไปในขณะที่เกดอนที่กลัวกว่าใครก็ชิงหนีเพ่นแนบไปก่อนแล้วบริกให้แซมที่เพิ่งยิงสกัดรีบหนีไปก่อนที่เขาจะคว้าเอาระเบิดมาจุดชนวนแล้วโยนไปที่คนคลั่งที่วิ่งตามมาข้างหลังจนเกิดระเบิดใหญ่ขึ้นในรุ่งเช้าพวกเขาพบว่าพวกคนคลั่งพวกนั้นมันยังไม่ตายและเดินตามรอยเท้าพวกเขามาในหิมะตามมาติดๆแถมยังพากันมาเป็นกองทัพย่อมๆอีกด้วยมันทำให้บิกเนี่ยขนหัวลุกจนต้องรีบพาแซมวิ่งหนีไปที่สะพานหลังจากที่ทั้งคู่กระโดดข้ามรอยแยกของสะพานไปได้บิกก็ให้แซมไปหลบก่อนส่วนเขาหยิบระเบิดมาจุดชนวนแล้วนำไปวางไว้ที่สะพานแต่โชคร้ายที่ลมแรงลมมันพัดจนประกายไฟที่สายชนวนเนี่ยดับลงทำให้บิกต้องวิ่งกลับไปจุดสายชนวนอีกครั้งแต่มันก็ไม่ทันเวลาซะแล้วเพราะพวกคนคลั่งเนี่ยใกล้จะมาถึงตัวเขาบิกเลยต้องต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาจนถูกพวกคนคลั่งกระโดดเข้าไปชิดตัวระเบิดก็เกิดระเบิดขึ้นแรงระเบิดมันตัดขาดสะพานสองฝั่งออกจากกันหัวหน้าคนคลั่งมองมาทางแซมด้วยแววตาที่มุ่งร้ายแซมรีบเดินฝ่าพายุไปจนถึงโคโลนีที่เจ็ดในเวลานั้นเองเมสันก็พาตัวเด็กและภรรยาออกมาที่ด้านนอกเด็กขอร้องให้ทำการตรวจเชื้อพวกเขาอีกครั้งแต่เมสันกลับคว้าปืนยิงเข้าที่หน้าผากของภรรยาเด็กจนเธอเสียชีวิตไปในตอนนั้นคลายก็ออกมาพบภาพดังกล่าวเธอโกรธมากเลยใช้ปืนเล็งไปที่เมสันแต่ก่อนจะได้ยิงแซมดันกลับมาถึงพอดีเขากำลังจะหมดสติจึงตะโกนร้องเรียกให้คนช่วยคลายที่ได้ยินก็รีบวิ่งไปหาแซมในทันทีทำให้เมสันว่าสนใจแซมจนจนเผลอให้เด็กแอบหนีไปได้ในตอนที่คลายไปถึงตัวแซมเธอพบว่าเขาสลบไปในตอนนั้นเองเธอกลับถูกเมสันใช้ด้ามปืนตีที่ศีรษะเข้าจนสลบไปพวกเขาพาตัวแซมเข้าไปด้านในเมื่อฟื้นขึ้นมาแซมพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงอุ่นๆและมีสองสาว